สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องล้านนาโหนเมืองนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปการดูดวงนะครับของเดือนมีนาคม 2569 สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ท่านสามารถดูได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่การดูแบบลัคนาราศีคือการผูกด้วยวันเดือนปีเกิดรวมถึงเวลากำเนิดก็จะให้ค่าน้ำหนักหรือผลของการวิเคราะห์นะครับ หรือการออกคำทำนายมีความใกล้เคียงนะครับมากกว่าการดูแบบช่วงวันที่เกิดนะครับ ท่านใดนะครับยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับรบกวนกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับการติดตามช่องนะครับผม ถัดมานะครับเรามาเริ่มดูดวงกันตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2569 นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผม มาดูดาววาสนาของท่านนะครับ หากท่านถามถึงตัวตนของท่านในช่วงนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ให้มาดูดาวศุกร์ ดาวศุกร์ท่านไม่อยู่บ้านนะครับ โคจรไปที่ภพที่ 10 เรือนกรรมะคือการทำงาน การทำมาหาเลี้ยงชีพต่างๆนะครับ ดาวศุกร์ไปร่วมกับดาวราหู ซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรและตำแหน่งปกิณกะโชคนะครับ ระวังในเรื่องของการทำงานจะมีปัญหานะครับ ดาววาสนาเข้าไปร่วมกับดาวราหูนะครับผมยังไม่ปลอดโปร่งนะครับช่วงนี้นะครับ ดาวศุกร์นะครับไปร่วมกับดาวอังคาร ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับ ดาวศุกร์ไปร่วมกับดาวอังคารนะครับ เป็นดาวที่มาจากภพที่ 7 เรือนปัตตนิกนะครับ เป็นดาวคู่มิตรให้ผลนะครับดีนะครับ ศุกร์ไปร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพลกำลังแรงหนุนนะครับ จะมีบุคคลที่สนับสนุนท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ศุกร์ไปร่วมกับดาวพุธเป็นคู่อาสิทธิธาตุน้ำโคจรสถิตที่ราศีธาตุลม ถือว่าไม่ให้คุณนะครับอยู่ผิดธาตุนะครับ แต่ท่านต้องระวังนะครับในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆในช่วงนี้ เพราะดาวพุธไปร่วมกับดาวราหูนะครับ พุธอันธพาลวิวาทราหูนะครับ ถัดมานะครับหากท่านถามถึงเรื่องของการเงินของท่านนะครับ ไปดูที่ดาวพุธ ดาวพุธคือดาวการเงินนะครับ ท่านไม่อยู่บ้าน โคจรไปที่ เรือนดาวพระราหูนะครับ การเงินจะมีปัญหานะครับ ช่วงนี้ยังไม่ปลอดโปร่งนะครับ ถัดมานะครับหากท่านถามถึงสังคมเพื่อนฝูงนะครับ หรือการได้รับข่าวสารต่างๆนะครับ มาดูที่ดาวจันทร์ ดาวจันทร์ในช่วง 2 วันครึ่งได้ตำแหน่งเกษตรเหมือนความมั่นคงนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากสังคมพวกพ้องมิตรสหายต่างถิ่นแดนไกลนะครับ ถัดมานะครับหากท่านถามถึงครอบครัวของท่านญาติพ่อแม่พี่น้องต่างๆนะครับ สิ่งปลูกสร้างอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงรถยานพาหนะต่างๆนะครับ ไปดูที่ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์ท่านไม่อยู่บ้านไปร่วมกับดาวพระราหูที่ภพที่ 10 คือเรือนกรรมะการทำงานนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับทางบ้านนะครับ มีการร่วมงานร่วมกับทางบ้านนะครับแต่ท่านต้องระวังนะครับในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ไปร่วมกับดาวพระราหูนะครับพระอาทิตย์ดับแสงนะครับโคจรเข้าสู่เรือนของดาวพระราหู นะครับผมต้องระวังอุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับผม ถัดมานะครับหากท่านถามถึงบุตรหลานของท่านนะครับบริวารลูกน้องของท่านนะครับรวมถึงการเสี่ยงโชคนะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆไปดูที่ดาวพุธนะครับดาวพุธท่านไปร่วมกับดาวพระราหู นะครับระวังความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นกับบุตรหลานนะครับลูกน้องหรือบริวารต่างๆหากถามถึงการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะไม่ได้รับนะครับ ดังนั้นนะครับดาวคู่ศัตรูปรากฏ เป็นทั้งดาวคู่มิตรอยู่ที่ภพที่10คือเรือนกรรมะคือการทำงานนะครับเรื่องราวในเดือนนี้ก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงานเป็นหลักนะครับ ถัดมานะครับมาดูในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆภพที่6คือเรือนอรินะครับหนี้สินต่างๆศัตรูนะครับว่าได้ดาวศุกร์ท่านไม่อยู่บ้านนะครับดาวศุกร์คือดาวอริ นะครับคือดาววาสนาดวงเดียวกันนะครับท่านโคจรไปที่ภพที่10ก็หมายถึงตัวของท่านเองนะครับเจ้าชะตาก็จะมีการแก้ไขในเรื่องของการทำงานต่างๆเป็นหลัก นะครับ ถัดมานะครับหากถามถึงคู่ของท่านเนื้อคู่ คู่ครองนะครับหุ้นส่วนต่างๆการร่วมลงทุนกิจการคู่เอกสารสัญญาต่างๆไปดูที่ดาวอังคารนะครับดาวอังคารท่านไม่อยู่บ้านโคจรไปร่วมกับดาววาสนาคือดาวศุกร์ นะครับถือว่ามีคู่มิตรให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีแต่ก็ระวังอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับดาวอังคาร คือดาวคู่ไปร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับระวังในเรื่องของการทำงานเป็นพวกโลหะอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเหล็กไฟนะครับอาจจะเกิดบาดแผลการผ่าตัดหัวแตกนะครับจะปวดหัวเกี่ยวกับการทำงานเป็นหลักนะครับแต่แก้ไขด้วยสติปัญญานะครับเพราะดาวอาทิตย์ไปร่วมกับดาวพุธเป็นคู่วิชาการนะครับหัวคิดนะครับไหวพริบนะครับผม ถัดมานะครับมาดูในเรื่องของภพที่8เรือนมรณะหรือมรดกการไปต่างประเทศนะครับ ว่าด้วยดาวพฤหัสท่านไม่อยู่บ้านโคจรไปที่ภพที่2คือเรือนการเงินนะครับมีโอกาสได้รับเงินมรดกก็ได้ต่างถิ่นแดนไกลนะครับถัดมานะครับมาดูในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงความสำเร็จ การเลื่อนขั้นการประดับยศต่างๆความอบอุ่นความผาสุกในครอบครัวมาดูที่ภพที่9เรือนสุภะนะครับสุภะหมายถึงความเป็นสิริมงคลต่างๆนะครับความดีงาม นะครับว่าด้วยดาวเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนตำแหน่งหน้าที่การงานโคจรไปที่ราศีมีนร่วมกับดาวเกตมีโอกาสได้โชคลาภการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่านะครับดาวเสาร์ ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะไปร่วมกับดาวเกตดาวเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคือวิญญาณธาตุนะครับดาวเสาร์นะครับคือของเก่านะครับไปร่วมกันดาวเกตจะไปเร่งทำให้ดาวเสาร์ทำงานเร็วขึ้นนะครับมีโอกาสได้โชคลาภปาฏิหาริย์ส้มหล่น อันเนื่องมาจากตำแหน่งหน้าที่การงานโชคลาภความสำเร็จนะครับและดาวเกตนะครับร่วมกับดาวเสาร์ทำมุมโยกหลังลัคนานะครับดาวมฤตยูกุมลัคนาของท่านนะครับมฤตยูคือส่วนที่ขาดนะครับดาวเกตคือส่วนที่เกินนะครับดังนั้นอากาศธาตุกับวิญญาณธาตุนั้นนะครับดาวมฤตยูกุมลัคนาของท่านนะครับดาวเกตก็จะไปเร่งดาวเสาร์นะครับมีโอกาสได้รับโชคลาภมฤตยูคืออากาศธาตุนะครับดาวเกตคือวิญญาณธาตุครับ ทำมุมถึงกันมีโอกาสได้โชคปาฏิหาริย์ส้มหล่นนะครับตำแหน่งชื่อเสียงความสำเร็จนะครับโดยอำนาจของดาวเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมถัดมานะครับมาดูภพที่10คือเรือนกัมมะการทำงานกรรมเก่าการทำมาหาเลี้ยงชีพการสะสมงาน ว่าได้ดาวราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับการทำงานได้ตำแหน่งเกษตรหมายความมั่นคง ดาวราหูได้ตำแหน่งปกิณกะแห่งโชคดาว5ดวงนะครับทั้งหมดโคจรอยู่ที่ภพที่10เรือนกัมมะนะครับก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 25% นะครับแต่ละดวงดาวถือว่าดาวดวงไหนที่เป็นคู่มิตรกันนะครับก็จะส่งเสริมกันนะครับและเป็นดาวคู่ศัตรูกันก็จะลดทอนกำลังลงนะครับ ถัดมานะครับภพที่11คือเรือนลาภะนะครับว่าด้วยดาวพฤหัสท่านไม่อยู่บ้านโคจรไปอยู่ที่ภพที่2เรือนการเงินนะครับลาภะกระดุมพระมีโอกาสได้โชคลาภการเงิน นะครับแต่เป็นปราบนะครับมีโอกาสได้รับโชคลาภทางด้านการเงินจากที่อื่นๆโชคลาภมาจากที่อื่นนะครับดาวเสาร์นะครับท่านมาจากเรือนสุภะหมายถึงตำแหน่งชื่อเสียงเข้ามาอยู่ในเรือนของลาภะและดาวลาภะเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะครับมีโอกาสได้โชคลาภอันเนื่องมาจากตำแหน่งหน้าที่การงานแต่โชคลาภนะครับจะมาจากที่อื่นๆนะครับเพราะดาวพฤหัสเป็นประและดาวพฤหัสมาจากเรือนมรณะคือทางไกลต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสได้รับมรดกนะครับจากการทำงานหรือได้รับมอบหมายตำแหน่งอื่นๆนะครับทางไกลเป็นต้น ถัดมานะครับภพที่12คือเรือนวินาศวินาศหมายถึงการต่างประเทศก็ได้การล้มละลายจองจำกักขัง ว่าได้ดาวอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศกัมมะนะครับ งานทางไกลนะครับงานเสียหายเป็นต้นมานะครับมาดูในวันที่2มีนาคมนะครับดาวพระเกตท่านโคจรย้ายนะครับเข้าสู่ภพที่10คือเรือนกัมมะคือการทำงานก็จะมีปัญหาวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงานมีโอกาสได้รับงานส้มหล่นนะครับเกตคือดาววิญญาณธาตุเข้าไปเรือนกัมมะก็จะวุ่นวายเรือนนั้น เกตไปร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับก็ถือว่ามีโอกาสนะครับอย่างยิ่ง เกตไปร่วมกับดาวอังคารกล้าแรงแข็งขยันนะครับเกตร่วมกับดาวราหูเป็นคู่ ราหูทรงฤทธิ์นะครับหรือราหูทรงยศนะครับเกตไปร่วมกับดาวพุธเอกสารเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ถัดมานะครับวันที่4มีนาคม ดาวศุกร์คือดาววาสนาท่านจะเดินหน้าเสิร์ชนะครับผมไปที่ราศีมีนได้ตำแหน่งมหาอุดหมายถึงการมีวาสนาสูงส่ง ศุกร์ไปร่วมกับดาวเสาร์ตามหลักโหราศาสตร์คือ ศุกร์เสาร์เสี้ยนศัตรูนะครับระวังโชคลาภในเรื่องที่ได้รับนะครับมีโอกาสลดทอนกำลังนะครับเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับผมและดาวเสาร์เล็งทำมุมถึงดาวจันทร์ นะครับที่ราศีกัน จันทร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับอยู่ที่เรือนบุตตะ ดาวจันทร์ไปปรุงแต่งดาวเสาร์นะครับจันทร์เสาร์ เคล้าน้ำตานะครับจริตปนความเศร้าและดาวจันทร์นะครับไปเร่งดาวศุกร์ นะครับปรุงแต่งดาวศุกร์ นะครับผม ถัดมานะครับวันที่15มีนาคมนะครับดาวพระอาทิตย์ท่านจะโคจรย้ายนะครับเข้าสู่ภพที่11คือเรือนลาภะ อาทิตย์ท่านมาจากเรือนพันธุหมายถึงที่ดิน พันธุลาภะมีโอกาสได้โชคลาภจากทางเนื่องด้วยเหตุผลหลักๆนะครับอาทิตย์เป็นดาวคู่สัมพลกับดาวศุกร์ดาวศุกร์คือดาววาสนาของท่านและดาวศุกร์มาจากเรือนอริครับคืออุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะมาพร้อมกัน ถัดมานะครับวันที่28มีนาคมนะครับดาวศุกร์คือดาววาสนานะครับจะเสิร์ชคือการเดินหน้าเร็วอีกแล้วนะครับเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นประประคือลายนะครับประเรือนวินาศคือดีตัวของท่านเองมีโอกาสที่จะไปทำงานลับๆอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ และดาวศุกร์มาจากเรือนอริอริคือปัญหาอุปสรรคต่างๆอริเป็นป่าดีนะครับศัตรูวินาศสันตโลหรือศัตรูฆ่าผิดตัวสิ้นเดือนนะครับมาดูดาวจันทร์ยก นะครับดาวจันทร์ก็เป็นราชาโชคที่ราศีกัน นะครับดังนั้นนะครับเจ้าชะตาเองก็จะมีโอกาสติดต่อร่วมกับสังคมเพื่อนฝูงต่างๆนะครับวันที่31มีนาคมนะครับดาวจันทร์ก็ไปทำมุมถึงดาวเสาร์และดาวอาทิตย์นะครับผม ท่านใดที่สนใจในการตรวจดวงชะตานะครับสามารถเข้าไปดูตัวอย่างได้นะครับเป็นดวงตัวอย่างที่ได้แสดงไว้ให้นะครับผมรายละเอียดตามที่ปรากฏนะครับ ถัดมานะครับท่านใดที่สนใจในการตรวจดวงชะตาหรือการวิเคราะห์การทำนายดวงนะครับ ผมจะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะครับดวงราศีจักรคือดวงข้างนอกนะครับและดวงนวางจักรเป็นดวงไส้ในชะตานะครับจะบ่งบอกหรือการชี้บอกอุปนิสัยข้างในของเรานะครับว่าตัวตนของเราเป็นอย่างไรให้ไปอ่านดวงนวางจักรนะครับคุณชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับฟังรับชมในช่องล้านนาโหนเมืองนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสัทธานังอนุโมทามินะครับ